สวัสดีครับผมครูเอนะครับประจำทางไลฟ์สดชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับและทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์ครับผม อ่าวันนี้เป็นไลฟ์สดอยู่นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับอ่ามาไลฟ์สดตอนเช้าๆเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดพิเศษนะเป็นวันที่รำลึกถึงนะครับ เสด็จพ่อรห้าของเรานะครับผม ก็เป็นวันหยุดพิเศษก็เลยทำไลฟ์ตอนเช้านะครับ สิบโมงนะครับท่านใดสะดวกก็มาพบกันได้นะครับสำหรับในชั้นเรียนนะ อ่ะก่อนอื่นครูเอกขออนุญาตแชร์ไลฟ์นะครับไปสู่ชั้นเรียนเนาะ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่ ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะครับเป็นเลขกลุ่มเสน่ห์สายเบาๆนะครับก็คือ สองหกสี่สองนะครับสองหกสี่สองพิเศษตรงที่ว่า นานมากแล้วล่ะ <laughs> ที่ครูเอกจะไปเจอกลุ่มเลขที่มันเป็นเสน่ห์สายเบาๆส่วนใหญ่แล้วที่ขอเข้ามาจะเป็นเสน่ห์สายหนักๆนะอันนี้คือ สองสี่หกทั้งเบอร์นะครับทั้งกลุ่มเลยนะครับ กลุ่มวันนี้ก็คือสองหกสี่สองนะครับครูเอกตั้งชื่อตามที่เห็นเลยนะครับ ก็คือท่วงท่าอ่อนโยนนะครับผมแน่นอนว่าท่วงท่าอ่อนโยนมันก็จะหมายถึงบุคลิกภายนอกสิ่งที่ผู้คนพบเห็นนะ ก็เลยมาตั้งชื่อโอ้โหนานๆได้ตั้งด้านหน้าสักทีนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเข้ามาสู่รีวิวกันนะครับ ก่อนอื่นจะเข้าสู่รีวิวก็พูดถึงที่มาที่ไปกันก่อนว่าเลขกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่ด้วยกันที่ ไม่ซ้ำกันนะครับก็มีสองหกหกสอง สี่หกหกสี่แล้วก็สองสี่สี่สองทั้งสามคู่เป็นลักษณะของคู่สายเสน่ห์เชิงอ่อนโยนทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลย เปรียวๆหน่อยก็มีหกสี่แค่คู่เดียวก็แต่ไปออกเชิงล่าเริงนะครับไม่ได้เชิงแบบว่า สวยเสน่ห์หวานอะไรกันอย่างนั้นนะ ก็ถือว่า เป็นบุคลิกที่ถือว่าโอเคเลยในมุมมองของครูเอกนะครับอ่ะคราวนี้เลขแล้วกลุ่มเลขสามตัวก็จะมีประกอบไปด้วยสองหกสี่ สี่หกสองแล้วก็สองสี่หก หกสี่สอง นะ ทั้งสองกลุ่มนี้ก็มีความคล้ายคลึงกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว แต่พอมาเป็นกลุ่มสี่ตัวนี้โอ้โหเหมือนจะครบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรีวิวกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เอาเป็นด้านหน้าก่อนเลยเราพูดถึงท่วงท่าที่อ่อนโยน มันอ่อนโยนยังไงครับ ก็มาดูกันนะครับ มีพื้นฐานเป็นเอกลักษณ์เป็นเลขสองนะครับ คนเลขนี้มีความสุภาพอ่อนโยนนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ถัดมาชอบการพูดการเจรจาการเชื่อมโยงสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดี เพราะนั้นตำแหน่งนี้มันก็จะหมายถึงว่าเป็นคนที่เวลาคุยกับใครเวลาเปิดเผยเวลาคนอื่นเข้ามาหามักจะสร้างความสัมพันธ์ได้ดี พูดคุยอย่างมีเขาเรียกว่าอะไรดึงดูดได้ดีนะครับ สร้างสัมพันธ์ได้อย่างอ่อนโยนอ่อนน้อมนะเป็นคนประมาณนี้เลยทำให้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เวลาที่ใครได้มาพบมาเจอหรือได้พูดคุยกับคนเลขนี้ถึงมีความชื่นชอบนะครับตำแหน่งของมาท่าทางเป็นเลขหกโอ้โหนี่แต่งตัวดีมาก สวยหวาน อ่อนโยนน่ะพูดจาก็นอกจากจะสุภาพแล้วก็ยังแบบใช้ภาษาดอกไม้บ่อยประมาณนี้นะครับทำให้ทำให้คนก็หลงไหลทั้งในท่าทางแล้วก็คำพูดด้วย แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกนะครับเป็นเลขสองก็หมายถึง เป็นคนที่เรียกว่าอะไรหน้าตาอ่อนโยนอ่อนหวานดูดีนะครับแล้วก็เป็นคนดูบอบบางดูน่าทนุถนอมอันเนี้ยถ้าเป็นผู้หญิงนี่คือมันก็ตรงเลยนะครับตรงตำราเลยแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะออกแนวแบบเหมือนทรงเกาหลีอ่ะนักพระเอกเกาหลีอ่ะเกาหลีพวกญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ที่จะแบบดูบอบบางแต่ก็ดูแบบหรือจะเป็นอ่าหรือจะเป็นทรงของอ่าอ่าผู้ชายที่ดูแบบนะที่ดู <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะไรนะผมจำไม่ได้ละเออซีที่แสดงแบบซีรีส์วายอ่ะเออแบบนั้นน่ะอืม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 จะบอกยังไงดีก็คือก็หล่อแบบหล่อน่ารักแบบผู้ชายผู้ชายอ่ะนึกออกไหมเออส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะกรี๊ดกรี๊ดหน่อยนะอืมส่วนไม่ใช่สไตล์กล้ามอ่ะเอานี่เนี่ย <laughs> ไม่ใช่สไตล์กล้ามอ่ะสไตล์แบบขาวใสอ่ะขาวตี๋ใสพระเอกหนังจีนทำไมเนี้ยนะครับประมาณนี้นะอืมก็ถือว่าถ้าพูดถึงเสน่ห์หรือแรงดึงดูดอ่ะโอ้โหถ้าเรื่องความน่ารักความใสการพูดจาเจรจาเนี่ยครบครบเซตกลุ่มเนี้ยท่วงท่านี่อ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนโยนมากก็มันก็เหมาะกับสายงานบริการสายดารงดาราสายหรือจะทำงานที่เกี่ยวกับค้าขายนะครับโดยการใช้การใช้คำพูดคำจาหรือการสร้างประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้ด้วยด้วยรูปลักษณ์รูปรูปร่างหน้าตาอะไรพวกนี้ก็ถือว่าตรงแนวนะงานบริการอะไรได้หมดเลยนะครับแต่ก็จะอาจจะไป drop ตรงที่ถ้าเกิดว่าเป็นเลขที่มันเกี่ยวกับเอ้ยถ้าเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับการ ดูความน่าเชื่อถือหนักแน่นเนี่ย มันก็อาจจะดูซอฟต์ไปนิดนึงนะครับแถวเนี้ยนะครับแถวหน้าๆนะอันนี้ก็อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ อ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นด้านท้ายก็จะเป็นประมาณไหน อย่างแรกเลยคนเรื่องนี้ส่วนใหญ่คนจะบอกว่าเอ้ยถ้าหน้าอ่อนขนาดนี้หลังก็คงจะอ่อนด้วย ก็ส่วนหนึ่งนะ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้ด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับมาดูด้านหลังท้ายเป็นเลขสอง ผมเคยพูดในชั้นเรียนหลายครั้งแล้วว่าบางทีการที่มีท้ายเป็นเลขสองก็ยังดีกว่าท้ายที่เป็นเลขสี่หรือเป็นเลขหกที่เป็นธาตุน้ำตรงๆอันนั้นเขาจะมีลักษณะของแกว่งไปแกว่งมาคือเขาจะเลือกในสิ่งที่จะเป็นมันก็จะมีการแปลเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาแต่เลขสองเนี่ย เขาเลือกที่จะ เลือกที่จะอ่อนโยนกับใครเขาจะเลือกก่อนนะ สำหรับมุมผมนะถามว่าถ้าเกิดว่าเลือกแล้วว่าโอเคจะคุยกับคนเนี่ย จะตั้งใจว่าจะเปิดใจกับคนเนี่ยแน่นอนเขาจะอ่อนโยนด้วยแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ไม่ได้เข้าถึงใครก่อนนะ หมายถึงว่าไม่ได้เปิดใจให้ใครแต่แรก ก็จะไม่นะก็จะคือแบบก็จะไม่ได้สนใจขนาดนั้นให้เรานึกภาพสำหรับให้มองภาพง่ายๆว่าเลขสองคือเพศแม่ถูกไหม แล้วเพศแม่เนี่ยเขาก็ต้องดูแลลูกตัวเองก่อนถูกไหมถ้าเป็นลูกคนอื่นเขาก็อาจจะบอกว่าประมาณว่าเออฉันก็เป็นคนมีลูกเหมือนกันแต่เขาก็จะไม่ได้ไปเต็มที่กับตรง กับสิ่งที่คนอื่นที่เขาไม่ได้สนใจด้วยนึกออกใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นลูกเขาเองอ่ะ เป็นคนที่เขาเปิดใจเต็มที่อ่ะ นั่นแหละ เขาก็จะเออจะจะอ่อนอ่อนผ่อนตามไปตามนั้นเพราะฉะนั้นก็คือจุดจุดด้อยก็คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ อ่ารู้จักมักคุ้นอะไรมันก็อาจจะมีจิตใจอ่อนโยนให้ได้นะครับส่วนเรื่องอื่นนะครับจุดเด่นของเลขนี้ก็คือ การเป็นคนเข้าอกเข้าใจคน มากพอสมควรนะ คือพยายามมองภาพนึกภาพเลขห้าแต่ว่าให้ตัดเรื่องของเหตุผลออกไป คือมีเหตุผลแหละแต่แบบเป็นเหตุผลประมาณว่าฟังเหตุผลของคนอื่นมาก ถือว่าเป็นผู้ฟังที่ดีนะเลขสองเนี่ยคนที่ลงท้ายเลขสองนะครับเป็นผู้ฟังที่ดีเปิดกว้างมากแต่อย่างที่บอกไปข้อด้อยนะครับถ้าเวลาถ้าเปิดใจก็เต็มที่เลยแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ตัดสินใจอะไร ทันทีทันใดไม่ได้รีบไม่ได้เร่งนะครับไม่ได้แบบเด็ดขาดอะไรขนาดนั้นเป็นคนค่อนข้างจะประนีประนอมพอสมควรนี่คือท้ายสองนะครับลำดับต่อมาเป็นเลขสี่ครับ พอพิจารณาแล้วว่าจะเป็นยังไงอะไรไงคือเข้าใจละว่าจะตัดสินใจแล้วล่ะ เขาจะใช้แนวคิดที่ค่อนข้างจะแบบ เปิดกว้างหลากหลายเป็นคนที่เข้าใจคนง่ายอ่ะ สี่สองท้ายอ่ะ มองภาพออกหมดเลยว่าจะต้องยังไงว่าต้องควรทำยังไงแต่เขาก็จะไม่ได้เป็นแบบเป็นเชิงผู้นำนะหมายถึงว่าโอเคว่ามา มานั่งพิจารณาคือเขาเป็นนักปรึกษาที่ดี ช่วยในการคิดแต่เป็นผู้เขาเรียกว่าผู้ตามและผู้ช่วยงานผู้ช่วยเสริมที่ดี แต่ถ้าจะให้ไปนำตัดสินใจนำคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ใช่แนวของเขาสำหรับโลสี่สองท้ายเหมือนจะเป็นผู้ที่แบบผู้ตามหรือผู้ดูแลอะไรเงี้ยมากกว่านะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจเย็นพอสมควรนะครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหก เวลาที่ไอเดียพวกเนี้ยเวลาจะไปคุยกับใครจะไปพูดกับใครหรือจะไปนำเสนอใครเขาจะออกแนวที่แบบว่าจะต้องให้มันดูดีที่สุด ไม่ไม่พยายามสร้างความ อ่าเขาเรียกว่าอะไร สร้างความร้าวฉานให้ใครเท่าไหร่ <laughs> นึกออกใช่ไหม กว่าจะพูดกว่าจะอธิบายกว่าจะสื่อสารอะไรจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบเลยและหนักสุดนะวิธีการลงมือก็เป็นเลขสองด้วย คราวนี้ยิ่งละมุนเลยค่อยเป็นค่อยไปถามว่ามันอ่อนไหมภาพรวมเนี่ย ก็อ่อนนะแต่มันเหมาะกับงานแน่นอนมันเหมาะกับงานที่หนึ่งที่ปรึกษา สองใช้ชีวิตแบบไม่ได้แบบ ต้องผลักดันอะไรมาก อ่าแบบค่อยเป็นค่อยไป ชิวๆอ่ะสายชิวไปเรื่อยๆแต่มันเป็นเหมาะกับคนที่งานพวกให้คำปรึกษางานพวกอ่า นักจิตวิทยาก็ได้จริงๆอะผมชอบหมอที่มีลักษณะของการ ให้คำแนะนำที่ดี นึกออกใช่ไหมครับเออเป็นเป็นนัก หรือจะเป็นนักกฎหมายอะไรก็ได้ที่ไม่ได้แบบเชิงต้องต่อสู้อะไรพวกนี้นึกออกไหมคือเชิงแบบสังคมสงเคราะห์อะไรพวกนี้ พูดคุยกันอย่างเข้าใจและเป็นผู้ตามที่ดีนะเขาเป็นคนที่คอยสนับสนุน support เพื่อนร่วมงานที่ดีเพื่อนร่วมงานจะชอบให้มีเขาอยู่เหนือนั้นเพื่อให้งานเนี่ย มันดูยืดหยุ่นมันอาจจะไม่ได้เคร่งเกินไปแต่มันก็จะเหมือนกับแบบเออมีคนคนนี้ช่วย support ว่าโอเคเราจะมาดึงจุดไหนให้มันเป็นยังไง ผมว่าเขาเป็นนักประสานงานและสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ข้อดีของคนเล่นนี้คือเขาอยู่ไหนก็ได้คนก็จะรู้สึกว่าเออสบายใจอย่างน้อยๆฉันก็ไม่ได้เครียดมากและอย่างน้อยๆฉันก็แบบเออมีเขาที่จะคอยแบบซับอะไรไว้เพื่อจะแบบว่าเออเวลามีเรื่องเครียดเรื่องอะไรเขาก็จะแบบคอยคุยคนเล่นนี้ก็เลยส่วนใหญ่ในการทำนายก็เลยถึงว่าคนนี้มักจะได้มีคนมาปรึกษาอะไรพวกนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ความรุนแรงตลอดเวลาไง แต่ถามว่าตัวเขาเนี่ยรุนแรงไหม ถามว่าถ้ารุนแรงสุดก็คือก็ให้คือผลักให้มันผ่านเรื่องนั้นไปแต่ไม่ได้ผลักแบบแรงๆอ่ะ ก็ค่อยๆดันให้มันออกเหมือนน้ำซึมอ่ะ แต่พวกนี้น่ากลัวนะในในมุมอีกมุมนึงนะ ก็คือเราเห็นปุ๊บเราก็อยากจะได้เขาถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะไอ้พวกนี้ซึมนะ จะค่อยๆซึมเหมือนแบบ ตัวโกงที่แบบว่ามาเฉลยตอนพล็อตสุดท้ายว่าแบบเอ้ย เออที่ทำมาแบบเออเหมือนจะอยู่เข้าข้างเราอะไรพวกนี้ เนี่ยพลิกไหม การพลิกก็คือถ้าคนคนนี้เป็นคนไม่ดีเนี่ยมันจะดูแบบน่ากลัวสุดนะ คือเราจะเหมือนแบบเฮ้ยรู้หน้าไม่รู้ใจอะอะไรเงี้ย อืมเพราะฉะนั้นผมบอกตลอดเลยว่าที่แนะนำเนี่ยคือบอกตลอดเลยว่าต่อให้เลขเขาซอฟแค่ไหนเขาจะไม่ทำร้ายเราก็ตามแต่ไอการทำร้ายกันอ่ะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงบางทีก็อาจใส่ความไว้ใจก็ได้ นี่แหละ ที่ผมจะบอกว่าโอ้ย เลขมันบอกแนวทางคนกำหนดดีร้ายคือเจ้าชะตาหรือตัวเจ้าตัวเองนั่นแหละ ว่าจะเป็นคนดีหรือไม่ดีซึ่งเลขมันบอกไม่ได้ว่าคุณเป็นดีไม่ดีไง นะครับก็ลักษณะประมาณนี้นะถ้าคุณชอบนะแต่ผมไม่ได้แนะให้แบบคนไม่ดีเอามาใช้อะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะคือก็ต้องแนะนำว่าทุกคนก็ต้องเป็นคนดีแหละก็ต้องอยู่ในศีลในธรรมไว้แล้วมันจะดีเองนะครับผมอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมด้านหน้ากับด้านหลังของในกลุ่มนี้นะครับอ่าเรื่องต่อไปเอาเรื่องของความรักดีกว่า ความรักนี่จบเต็มสิบให้สิบ <laughs> คือไม่รู้สิ มันทั้งรับฟังไงเออบุคลิกก็ดูดีอะเออบุคลิกก็เต็มอยู่แล้ว อันนี้คนรับฟัง แต่มันจะมีจุด drop นิดๆ ตรงเรื่องของอารมณ์ พอมันมีอารมณ์เข้ามาแทรกเนี่ย เขาเป็นคนอ่อน ถ้าเขาเปิดใจให้ใครมันจะอ่อน มันจะอ่อนไหวง่าย หน่อยๆ แต่ก็ยังโชคดีที่ว่ามีสองถึงสองตัว คือมันจะอ่อนเฉพาะคนที่เขาเปิดใจไง พอกับคนเขาเปิดใจก็จะแบบพ่อแง่แม่งอนอะไรบ้างอะไรมันเป็นสีสันอะแต่เขาจะไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงนะ ผมเลยมองว่าโอเค ถ้าเรื่องความรักเนี่ย ถ้าใครชอบสไตล์แบบ ทะเลาะกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรพวกเนี้ย เออ มีบ้าง แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีนะ โอ้โห <laughs> ไม่อยากจะพูดเลย ก็คือมันก็จะแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตกง่ายอ่ะ นึกออกไหม โดนตกง่าย <laughs> ใครก็ชอบอ่ะเนาะ สไตล์แบบเนี้ย เออ นะ เพราะนั้นก็อย่าเลยครับ อย่าเป็นคนไม่ดีกันเลยนะ <laughs> สำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับ ถือว่าโอเค ถ้าเป็นคนดีๆเนี่ย คิดพูดทำดีเนี่ย ถือว่าโอเค ดึงดูดดีเลยสำหรับเรื่องความรักนะครับผม ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องการเงิน เป็นคนที่หาเงินแบบ ค่อยเป็นค่อยไปได้เก่งแล้วก็หลากหลายนะ ทั้งวิธีการหา ขั้นตอนในการหาวิธีต่าง คือถ้าเป็นแบบพวกสตาร์ทอัพผมว่าเลขนี้เหมาะ เหมาะตรงที่ว่าเขาจะแบบหาหลากหลายไว้ถึงมันจะไม่ได้เยอะ แต่เราก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะ แต่เราก็ค่อยๆหาด้วยความสามารถเราที่สามารถถ่ายทอดสิ่งที่จะมาหาเงินมาหาเราได้ หลายอย่างมันทำหลายๆอย่าง แต่ไม่ได้ทำเยอะไง แต่ทำหลายอย่างนะ นึกออกใช่ไหม ไม่ได้ทำเยอะทำทีละนิดทีละนิด แต่ก็หลายๆอย่างมันก็จะได้ได้หลายทาง มันก็อาจจะรวมกันจากหลายๆทางเป็น เป็นก้อนใหญ่ได้เช่นกัน เรื่องหาเต็มสิบให้สิบนะ ให้สิบเลย เต็มที่นะครับ ส่วนเรื่องการจัดการเนี่ยอาจจะดอยนิดนึง ตรงที่ว่าบางทีก็เจอของที่ชอบอะไรก็ใช้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับสุรุ่ยสุร่ายนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้อยู่ อชอบก็ใช้ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะแต่งตัวเก่งอยู่พอสมควรอะไรพวกนี้ เรื่องการดูลงดูแลผิวพรรณอะไรพวกนี้ก็มีบ้างนะครับ เรื่องการจัดการเต็มสิบให้สัก ให้สัก เจ็ดแล้วกัน ไม่ถึงแปด <laughs> เพราะว่าบางทีไอ้มันไม่ มันไม่ใช่พอแยกแต่ละตัวเลขมันจะไม่ใช่เด่นเรื่องของการเก็บไง นะครับ ก็ ให้สักเจ็ดแล้วกัน บวกลบก็ประมาณแปดนะครับ ถือว่าโอเคนะ โอเค โอเคมากสำหรับเรื่องของการเงินนะ ก็ถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้เร่งรีบไม่ต้องหาเงินเยอะๆอะไรพวกเนี้ย หาค่อยๆเก็บค่อยๆอะไรไป ถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ อ่ะ โอเค น่าจะครบถ้วนรอบด้านนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ ถ้าใครใช้อยู่หรือมีเลขประมาณนี้อยู่ก็ใช้ต่อได้ครับไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราต้องเจออุปปัญหาอุปสรรคที่มันเรื่องใหญ่ๆ เรื่องบิ๊กๆ เรื่องอะไรที่มันแบบรุนแรงมากๆ คนเล่นนี้จะเป็นคนที่ค่อยๆแก้นะ จะไม่ได้รีบแก้ให้มันเสร็จทีเดียว ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ จุดเด่นจุดด้อยก็ลองเทียบดูว่าชอบไหม นะครับผมอ่ะโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกพยากรณ์นะครับแล้วพบกันวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เป็นวันไม่ใช่วันหยุดแล้วนะวันธรรมดาก็จะเจอกันประมาณ สิบแปดนาฬิกาสำหรับทางไลฟ์สดนะครับส่วนทางช่อง YouTube เจอกันทุกเช้าอยู่แล้วครับ เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานเมื่อวานก็คือคลิปก่อนหน้าก่อนหน้าเนี่ย <laughs> พอดี ผมไปอัดคลิปทิ้งไว้แล้วเอาคลิปไอ้ที่มันอัดทิ้งไว้มาโหลดลงก็เลยวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับแก้ให้แล้วนะครับใครติดตามทางเพจทาง YouTube นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองร่ำรวยทุกท่านนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ